สวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม
เชี่ยชิบหายแล้วมีคนตามกูมา
คุณแนท แล้วก็
เชี่ยเชี่ยเลย
คุณม้า แล้วก็คุณมิน คุณมาร์ค ค
อย่าตามกูมาอย่าตามกูมาครับ
ุณเบน แล้วก็
ตอนนี้ผมพวกเรากำลัง
ตอนนี้เรา
ขอเลยครับผมขอเถอะ
เล่น Prop Hunt นะ Block Hunt Block Hunt
อยู่ในมินิเกม Block Hunt นะครับผม
เดี๋ยวผมหาฝูงผมไม่เจอนะครับ
จะก๊อปแป๊บจะก๊อปแป๊บ
ผมก็รีบ
ผมจะตายแล้วครับ
ก๊อปแป๊บก๊อปแป๊บ
ผมยังไม่ตายเลย
นี่ครับผมนี่ครับผม
โอ้ยเชี่ยนี่หายแล้ว
เฮ้ยทำยังไงวางบล็อกวะทำยังไงวางบล็อก
ชิบเอ้ยอยู่นิ่งๆเขาไว้อยู่นิ่งๆ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
แต่ตอนนี้ผมไม่หาตรงไหนที่มันมีชั้นหนังสือไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยผมแหลกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยคนชิบหายแล้วคนชิบหาย
มึง
เฮ้ยผมเจอแค่หนังสือครับ
แล้ว คนเชี่ยแล้วไง
แล้วมึงจะบอกกันแล้วใครได้เป็น hunter มันเนี่ยทีมเราเนี่ยเป็น hunter
อ้าว ผมครับ
เอาไปด้านไหนนะครับ
หืม คุณมินนี่เป็น hunter เหรอครับโอเคคุณ
เมื่อกี้ผมเจอคุณฟอร์ดนะครับ
ผมกำลัง เอ้ยกูเจอ
นี่ครับผม
หลบแป๊บ
ที่ซ่อนกูแล้ว
โอ้โหเชี่ยเลื่อนเข้าไปทางไหนวะหายแพ้อ้าวเสีย
หลบแป๊บ หลบแป๊บ หลบแป๊บนะ
ฟอข้างฟอข้าง
อ่ะ เผื่อใครไม่เห็นนะผมจะเปิดสว่างให้อ่ะ
อย่างนี้ จะ อุ้ยเชี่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 ยมีคนเข้ามาด้วยนะนี้
เนี่ยผมหลบแป๊บนะ
คุณแม่คุณเป็นหมานะครับ
กูจะตายไปเนี่ยอ้าวไม่ตายโอ้ เฮ้ยมีโน้ตบุ๊กเหมือนกันมาเพื่อนเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ย อุ้ยเชี่ยว้าวมาดูมาดู
ชิบหายละ
ต้องซ่อนที่ลับๆนะครับโอเคเราจะไปคนลับ
ผมไปไหนไม่ได้นะครับ
ไม่มีใครเจอผมแน่นอน
อยู่นี่
ไม่มีใครเจอผมด้วย
แบบว่าขอบสนามพ่อเทนเลยมันติดกันมากเลย
นี่
ขอบสนาม top 10
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ขอบสนาม top 10 วันนี้ผมรู้สึกเจ็บปวดในกระเพาะเหมือนมีคนมาทะเลาะในกระเพาะอาหารช่างทรมานเหมือนอาหารเป็นพิษโทษชีวิตช่างเจ็บแสบทรมาน
ชีวิตจะเจ็บแสบทรมาน
แล้วคลานมาที่หัวนมกระโดดดึงไปตรงที่กระเพาะอาหาร
เอ้ยอุ้ยมีคนอยู่ข้างใต้ผมด้วยวินคุงไปแล้ว
มินคง
เฮ้ย สัญญาว่าเราจะบัตแล้วไม่
ไปแป๊บ
โอ้ยชิต
เฮ้ยดีเดินได้
ชิบหายตอนนี้กูไม่รู้จะอยู่ไหนแล้วเฮ้ย
สุดแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมโอ้โหบล็อกมันหายเว้ย ตายแน่นอนกูไม่มีทาง
อุ้ย
อุ้ยได้อาวุธแล้ว
ได้อาวุธแล้วเว้ย มึงตายแน่
ใครมาแล้วตายแน่นอนเลยฮ่าฮ่า เราจะไม่เชื่อพวก
คุณตายแน่ เฮ้ย
นี่ผม
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้บ้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปแล้ว
ตีดีดิตีดิ
วันนี้คุณมาตายแน่นอนเลยนะครับผม
ตีกระโดดไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นไม่ได้
เหี้ยแหละ
คุณครับคุณครับเวลาเราเป็นบล็อกแล้วเวลาเราไม่กด
ตีกูลงแล้ว
เปลี่ยนบล็อก
ชิปจะมีใครเห็นชื่อไหมครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว Holy shit Holy shit
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนบล็อกเราเปลี่ยนยังไงวะ
กูสับตีแตกก็เนี่ยโอ้โห
คุณมาร์คคุณมาร์ค
พวกผมเร็วกว่าครับ
คุณมาร์คคุณมาร์ค
ฮะ
เวลาเราเป็นบล็อกอะแล้วเรายืนเฉยๆอะ แล้วไม่กดชิปจะมีคนเห็นชื่อเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเราเป็นบล็อก
ไม่เห็นแต่
โอเค
ถ้าอยากให้เนียนอ่ะให้กดชิปแล้วก็เดิน มันจะไปให้มันชี้ขอบบล็อกเลยแล้วก็ให้มัน ไม่เกินขอบสนามรถเทน
<laughs> ขอบสนามทับเทน
ตอนนี้ครับผมคนอยู่ข้างข้างกูมันไม่รู้ตัวชีบะโอ้ยตอนนี้เราไม่อยู่
ผมจะหลบผมจะหลบนะครับอยู่ตรงนี้
แต่กูรู้อย่างเดียวคือตะกี้กูจำที่ซ่อนทุกคนได้
ตอนนี้โอ้คนอยู่ที่ข้างใต้แล้วข้างบนนะครับโอเคคนขึ้นมาแล้ว
ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้แดกผมนะครับ
ขาไม่ต้องไปแล้ว หนีหนีหนีอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮันซูวีเชบริง
ทำให้พวกคนทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้แดกผมนะครับ
ผมนี่อาซูจีแน่นอน อาซูจีไปแล้วอาซูจี
โอ้ย
อาซูจีอาซูจีอาซูจี
อะไรเนี่ย
ไอเนสเอ้ยไอเนส
อะไร
มีคนด้วยมีสนะทับเทน
ตอนนี้เหลือแต่กูคนนี้ใช่ไหมในกลุ่มเนี่ยฮะ
เฮ้ยผมไม่มีชุดว่ะ
เฮ้ยตอนนี้เหลือแต่
เอาเดี๋ยวก่อนเนี่ยครับ
ตอนนี้เหลือแต่กูใช่ไหมในกลุ่มเนี่ย
รอดิครับ
ผมไม่มีชุดเอามา
รอเดี๋ยว คุณก็ได้
เอามา เอามา
คุณตายแล้วครับคุณแนทเขาบอก
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่นี่
ชิบหายแล้วเอามาเอาชุดมา
ชิปหายละคนมันมาอย่างนี้กูตายหายแน่นอน
โอเค เดี๋ยวแลก
ตอนนี้เจอคุณฟอร์ดแล้วผมจะไล่ตามเขาไปฮะ
โอ้เจอคนกูไปแล้ว
ไหน
ลาก่อยพี่น้อง
สวัสดีฟักทอง
ลาก่อยลาก่อยพี่น้องชาวไทย ไปแล้ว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 
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะ
แหลกจัง แหลกจูงเลย
ตายเฉยเลย
สวัสดี
ทำไมกูถึงจะออกไปล่ะเนี่ยโดนจับแล้ว เดี๋ยวก่อน
ใครเข้ามา
เดี๋ยวใครเข้ามา
รายงานตัวด่วน
กลับมาแล้วนะครับเมื่อกี้
เกิดอาการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
มากเลยครับมากเลย
ตอนนี้ทีมเราทุกคนได้เป็น hunter เอ้ย
hunter
seeker แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้
เฮ้ยเอคอร์สเอคอร์สเจอแล้วครับเอคอร์ส
ตอนนี้แม่ใครเริ่ม
เอ็กคอกเอ็กคอกครับอุ้ย
เอคอร์สครับ
อุ้ยผมเจอว่ะ
นี่ครับเอคอร์สเอคอร์ส
ไอตัวหนังสือเฮ้ยจะเอากับกูแล้วเย้
เนี่ยอะไรคุณมิน
ชนะ
ผมปิดฉากเย็ดโย
ผมปิดฉากเย็ดเย็ด
เจ็ดเจ็ด
เย็ด
จี กูดไฟ
ยัดเปียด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 
กูดไฟ
เว้ย
โอ
เจ็บ
ผมว่าเราไป
เคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด
แค่
sub สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว